สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษา เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการปฏิบัติตนอย่างพอเพียงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง จะสอนให้เรานั้นพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ซึ่งหมายถึงการรู้จักช่วยเหลือตนเองในด้านต่างๆ เช่น รู้จักประมาณตน ประหยัด อดออม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อมานะคะ การพึ่งพากันเองค่ะ ซึ่งหมายถึงการสามัคคีร่วมแรง ร่วมใจกันทำกิจกรรมต่างๆ รู้จักรวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การพัฒนาชุมชนค่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการค่ะ ซึ่งหมายถึงการรู้จักนำความรู้ ความสามารถมาใช้ในการบริการจัดการกับปัญหาต่างๆ ให้ประสบผลสำเร็จ รู้จักประสานงานกับกลุ่มอื่นๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่เป็นระบบ มีความมั่นคง และยั่งยืนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวของเราได้อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราสามารถใช้พื้นที่ว่างภายในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าเกษตรผสมผสานนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ บ้านนักเรียนบางคนอาจจะมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ซึ่งก็เป็นการใช้พื้นที่ในบ้านให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ เพราะว่าพืชผักสวนครัวนั้น เราสามารถนำมารับประทานกันเองในครอบครัว หรือถ้าเหลือเราก็ยังสามารถนำไปแบ่งปันเพื่อนบ้าน หรือนำไปขายได้นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการปลูกพืชผักสวนครัวนั้น มีประโยชน์กับเรามากเลยนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ การเลี้ยงไก่ ถ้าบ้านนักเรียนนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะก็สามารถแบ่งพื้นที่นั้น ไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงไก่ หรือจะเป็นการเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีคำถามค่ะนักเรียน ทำไมเราจะต้องใช้พื้นที่ว่างภายในบริเวณบ้านให้เกิดประโยชน์ อ่า ครูรู้แล้วนะคะว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนมีคำตอบอยู่ในหัวกันแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่าคำตอบของคุณครูนั้นจะเป็นยังไง จากที่เราได้อภิปรายร่วมกันไปเมื่อกี้นะคะว่าเราสามารถใช้พื้นที่ภายในบ้านนั้นใช้ในการปลูกผักเลี้ยงปลาหรืออาจจะเลี้ยงไก่ก็ได้นะคะ ก็เพื่อเอาไว้บริโภคภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีผัก มีปลา มีไก่อยู่ที่บ้านของเราแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปซื้อจากข้างนอกมาใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งเหตุผลนี้แหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราสามารถนำไปจำหน่าย และถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวนั่นเองค่ะ ต่อไปเรากลับมาที่การนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวกันนะคะ ข้อที่สองก็คือการเน้นความพออยู่ พอกิน พอใช้ มีความประหยัด ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้จ่ายเกินตัวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม โดยอาจจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวข้อต่อไปก็คือ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ หรือการนำสิ่งของที่เหลือใช้มาดัดแปลงเพื่อให้เกิดประโยชน์ค่ะ การนำแนวคิดมาปรับใช้ข้อต่อไปนะคะ ก็คือการประกอบอาชีพที่สุจริตนั่นเองค่ะ โดยการใช้สติปัญญาของเรานะคะ แล้วก็มีความรอบคอบในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ เราสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในครอบครัวของเราได้นะคะ เช่น การใช้พื้นที่ว่างในบ้านให้เกิดประโยชน์ การอดออม การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดรายจ่าย ทำให้มีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ